สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับสมาชิกใหม่ของ Business Plus นะครับ SR Extra นะครับสาขา 1 อำเภอลำนาราย จังหวัดลพบุรีครับ เป็นสมาชิกใหม่ที่ใช้ระบบโปรแกรมขายปลีกหน้าร้านของ Business Plus นะครับ ก็วันนี้เป็นวันเปิดสาขาแรกนะครับ เป็นวันแรกของการเปิดสาขานะครับทางร้านจัดเรียบร้อยนะครับ สินค้าพร้อมขายให้บริการลูกค้านะครับ ก็จะมีทั้งโซนที่เป็นขายปลีกนะครับ สินค้ามากมายนะครับ ครบทั้งสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภคนะครับ ท่านใดที่ผ่านมาอำเภอลำนารายณ์นะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ สามารถที่จะมาจับจ่ายสินค้านะครับ ต่างๆที่ SR Extra สาขา 1 อำเภอลำนารายณ์ จังหวัดลพบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของโกดังหลังร้านนะครับ ในส่วนของโกดังหลังร้านตรงนี้นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะซื้อสินค้านะครับ หยิบสินค้าที่เป็นในส่วนของทางด้าน บาลังนะครับ ใครต้องการซื้อเป็นลังนะครับ ก็สามารถมาดูสินค้า ได้ที่บริเวณนี้ นะครับ แล้วก็ติดต่อพนักงานขายนะครับ เพื่อให้บริการลูกค้า โอ้ สินค้ามากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของกิน นะครับ ของใช้ นะครับ ที่สำคัญนะครับ วันนี้นะครับ มีโปรโมชั่นราคาพิเศษ สินค้ามากมายราคาถูก ถูกกว่าห้างทั่วไป นะครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมา สามารถที่จะมาใช้บริการนะครับมาจับจ่ายซื้อสินค้าที่ SR Extra สาขา 1 อำเภอลำนารายณ์ จังหวัดลพบุรีครับ นี่ก็จะเป็นสมาชิกใหม่นะครับ ของบริษัท e-Business Plus จำกัดนะครับ ที่ใช้โปรแกรมการขายของที่บริษัท นะครับ นะครับ โปรแกรมขายหน้าร้าน นะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนนะครับ พร้อมที่จะให้บริการลูกค้านะครับ มีเลนให้บริการลูกค้านะครับอำนวยความสะดวกมากมาย แทบจะไม่ต้องรอคิวนานเลยครับผม วันนี้ก็จะเป็นการ เปิดวันแรกนะครับ ในส่วนของการขาย นะครับ ครับผมแล้วก็มาพบกันใหม่นะครับ ว่าสมาชิกใหม่ของ Business Plus ของเรานะครับ บริษัทต่อไปจะเป็นบริษัทอะไร นะครับ ขอบพระคุณมากครับ